สวัสดีครับ สวัสดีครับในวันนี้สวัสดีครับวันนี้ตอนมื้อแลงครับเนาะมื้อแลงตอนเย็นๆครับเนาะวันนี้ป้าจะไป ตลาดนัดน้องๆวันนี้เนาะวันนี้วันอังคารครับเนาะใกล้ออกพรรษานี่แล้วเนาะ วันนี้ฝากกดแชร์ให้กำลังใจเนาะมีประโยชน์ครับเนาะ อ่ะไปครับไปตลาดเลยครับไปเจอกันเนาะในตลาดเลยครับไปครับเชิญครับไปครับ วันนี้คนหลายเหมือนกันเลยหลายออกพรรษาแล้ว ริวคลิปริว คลิปริว
หลบหลบ
คลิปเร็วหาเงินแล้ว อันข่าวถ่ายคลิปเด้อกล้อง
1 2 3 4
หาเงินบ่มีเงินใส่ มีเงินคลิปเดียวของเขา
คือดูช่างนะอยู่ด้านหลังนะถ้าดูช่างหลอดฟืนหลอดไฟนะทุกอย่าง20 บาทนะ อยู่โซนด้านหลังเลยนะใครอยากจะได้ขอเชิญนะครับ
เนี่ย โอ้ ตลาด เต็ม ผลไม้ เอาเลยครับ โอ้โหที่ประกัด ปลาเลี้ยง ไก่
เอาตะกอนล้วนๆรถ บนก็ตรวจจังหวะ สามครับสาม
โอ้
วันนี้มีเครื่องมือช่างนะ
นี่มาสัตว์ ยังไง หมื่นต้น ข้าวจี้ มีปลา เออมีโฮมเนี่ยด้วยมันจะโบเห็นสัตว์กินคนนี้ นี่ครับ เล็กหนู
หาไต้หวัน นู่นไปตักเอา
หอย ไปนกไป
ถุงละ100ค่ะ 80กับ95จ้ะ 80 70จ้ะ
ถ่ายคลิปนี้ก่อนได้เงิน ถ่ายคลิปหาเงินก่อน
ว่า
ได้เงินอยู่เด้อมัน
โลละ80
อะไร
หาเงียบเบ็ด
เงียบเบ็ดนะโอ้
70จ้ะ
ประชาสัมพันธ์นะคะ รถป้ายทะเบียนบใบไม้พอพาน5832 สกลนครนะคะ ตอนนี้รถของท่านมีปัญหานะคะ
คือเสียงหวานนะวะ
ตอนนี้รถของท่านกำลังมีปัญหานะคะ ตอนนี้กลับรถท่านด่วนเลยนะคะ รถป้ายทะเบียนบใบไม้พอพาน5832 สกลนครนะคะ
ซื้อปลาครับซื้อปลา
ถ้าได้ยินเสียงแล้วกลับรถของท่านด่วนเลยนะคะรถของท่านกำลังมีปัญหานะคะ
นี่ซื้อปลา เอาปลาเป็นหนึ่ง เอาไปต้มใส่เบิร์ดทุกอย่าง นี่ไหมหอยไหม เอาเนาะถุงนึงถุงเดียว เดี๋ยวคลิปดูในเงินของเขา ไม่ได้มาดูแล้วตลาด <laughs> ในเงินออกก็ได้เงินในนี่ละเศร้า ติเตอร์นี่ละ <laughs> โอ้ เปียกฟองปากหมักเลยมันนี่ ปลาจุตุ๊ อาหารทะเลมัน ตัวโน้นมักเลยตัวโน้น มันยิ้มตัวโน้น โอ้
20 25ค่ะมันตัวเล็กได้ค่ะตัวใหญ่เลยนะคะ
อืม
นะคะ
<laughs> หาเงินจะต้องใช้ถ่ายคลิปไปสู้เดี๋ยวนี้หาเงินยากนะ
น้ำแข็ง50เลยค่ะจ้า 20เลยค่ะ20 25เลยนะคะ
อืม
ปักเต็มปักเต็ม ไปตัวบ่ได้
วันพุธก็มีหนัง
ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีบุญแจกเขามันเป็นจังซี่เหรอไง ขนมพรรษาก็สิหมอลำเลย
เนี่ย
นี่หมู หนังซิป
50 บาทครับสองถุงสามถุง ใส่แก้ครับ
ก็ยัง50 บาท จ๋า มีข้าวโพดไส้รวมไส้ฟักทองต้นหอมเอารวมจ้ะ อะไรคะ เท่าไหร่เอาไว้ที่
เอารถเลยไปเลี้ยงครับ 150 30
ขนมครกกล่องละ20นะคะ
เนื้อคีบมากนะ
ไม่ขีดลง ขนมครกไหมคะ มีข้าวโพดต้นหอมฟักทองนะคะ
อืม
ขนมครกนะคะ มีต้นหอม มีฟักทองไส้รวมไส้ข้าวโพดค่ะไส้รวมกล่องละ20 บาทกล่อง50ได้นะคะ
ไปเบิ่งในคลิปเขาโอ้ยอันเขาอันนึงว่าอันตาสร้างเขาขี้โกงอะนะ ทุบตาสร้างทีมเนาะโอ้ เขาสร้างมาน้ำมันจะขีดวะ แท้ๆ100กว่าขีดเอาห้องไป400พูนละขีดโว้ ทุบทุบเลย ผมไม่กล้าว่าได้แล้วแบบนี้ ผู้ซื้อ ผู้ซื้อที่เก่งเบิด
เดี๋ยวสั่งโลดสั่งโลดอันนี้
แม่นละ
สั่งแล้วเกินผมเอาขึ้นดิ
ครับ
ครบก็จ้า
<laughs>
แต่ขนมหวานนั่นวะ
แต่ว่ามีแต่ของหวาน กินให้อ้วนไปเลย
ออกพรรษาจะไม่กินข้าวหลามเด้
บ่มีขาดตัวนี้มีแต่เกลือ
เก็บข้าวหลามอยู่
ออกพรรษาบ่
แมน
ยังบ่เข้าพรรษากันมันก็เย็ดอีกโดนอยู่
ไปแล้วละ
ครับ
ขนมครกไหมคะ
50 บาท
200
180
โอ้โห
รอไปโลด เขามามาเว้ยเขามามา
ขนมครกนะจ๊ะ
เออ
ครกมาจ้ามีข้าวโพดต้นหอมฟักทองนะคะ
เยอะมากมาก
130ครับ
ไป หนักยัง
กินแล้วเขาไปเลย
อันนี้อะไร ป้าอันนี้อะไร
ตลาดมื้อนี้ก็ ของหวาน คนเมืองกาญก็เอิ้นว่ากระซอง คนเมืองกาญเอิ้นซอง คนไทยก็ว่าของหวาน
ร่วมไหนคะแม่สามอย่างค่ะ อันนี้ขนมถ้วยค่ะอันนี้เป็นวุ้น ของกา
โอ้โหขายดีเนาะ เทน้ำเทท่า มันน้ำนัง
ได้นะคะรวมได้เลย
ฮะ ไปก็ไป
20 3อย่าง50ค่ะ ดูก่อนจ้า
เอา
3อย่าง50
โค้งคนโค้งละเป็นยังไง
เจียวอีกปูอัดก็นั่นว่าเอาปูอัดเอากุ้ง
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังเอาหน้าหลัง
อันนี้มันก็บ่กินอย่างไรเด้
ดอกนิ้ว เทน้ำเทท่า
จังบาทละเนี่ย
10 บาทครับ
เนาะมายินแล้วเนาะมายินแล้ว
35 บาทครับ
มายินแล้ว จ๊ะเอ โอ้ มาถึง <laughs> ถึงว่าเนาะพอดีป่ะ เห็นป่ะ อีกสี่จังหวัดได้คอมเมนต์ไป
ครับครับ
ผมเลย อยู่ก่อนเลย
55 บาท
อ๋อ ทางผมก็มีอีก สามช่อง ไม่ได้เข้าไปไกลหรอกมื้อนี้ก็เอาซ้ำนิดๆหน่อยๆ โน่ถือเข่งมาชื่น ถือตะกร้าเบาวะหนักวะ หนักวะ ถือไปดีๆถือไปดีๆ ประตูอีเมียเปล่าเนาะ กลับขึ้นเฮาพี่น้องกลับขึ้นแล้ว เอาซ้ำนี่ละมาลองทายมาไป มันจะมาไม่เป็นโอ้ คงขึ้น เศร้าฮิตเตอร์แล้วก็เศร้าเฟซบุ๊ก YouTube เฟซบุ๊ก เพลน เอฟเอฟฟ้า ไปออกพรรษาใกล้แล้วไปแล้ว น้ำ ว่ายังนะแม่ เอาแล้ว กินกับ <laughs>
ฮะ ชาไทย
เจ้า <laughs> ขายดีเนาะมื้อนี้ ดีนะ
วิทย์เบิ่งนะวิทย์
<laughs>
ได้จากย่างไหมคะ
ขออนุญาตถ่ายเด้อ พอได้เงินนำเขาเนี่ย ก็มาซื้อนี่ล่ะ ได้พอได้เงิน
พอ
นี่ เขาว่าเซานิเตอร์ละเอิน ครับ
อันนี้น้ำอะไรครับลูก
ชาไทย
ชาไทยหนึ่ง
ได้สามอย่าง
เอาน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวก็ใส่หยัง เท่าไหร่ล่ะทั้งหมดไหมค่ะ
10ครับ10ครับผม
ไปน้ำไปเพีย น้ำไปน้ำไป ข้าวคั่วปลาบ่ได้ซื้อจากวาง
เบอร์10เบอร์10
ยามหาไปเอาอยู่พยาบาล แม่เลยกีฬาอยู่คนเป็นลมถือกล้องพยาบาล
นะ
เจ็บขนาดเลยเจ็บจัดเลย
10ครับ10ครับผม
สลากมีเสมอเนาะ มีเสมออยู่ตรงข้ามตกเสมอ วันอังคาร
แล้วบ่ได้จับตาแหลกอะไร
ตาลงได้สั่งได้เลยนะคะ
ขาดละร้อย นะขาดละร้อยบ่จ้า
เอา FC เจ้ากับมึงกว้างเด้อ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เอาบอกนะว่าอยู่ไหน
นมเปรี้ยวดีไลท์ครับผม
เปรี้ยวละลายเปรี้ยวสิ
บาท
จงสลากเอาไว้เนาะ
ที่นี่ทีเดียวนะครับผม
ตัวเดียวบังเขาเอาล่ามาเฮ็ดประกันกันหน้าว่ะค่าที่ไหนสิได้เสีย
เอ้าอัน
10 กว่าปีแล้วลูกค้าเขาน่ะเขา10 กว่าปี10
โอ้ยเบาหวานบ่ตายง่ายกันเลยเด้อว่าจะเข้าไปอยากตายบ่ตาย ที่อันนั้นแน่ก็คือมะเร็งเท่านั้นเด้อที่มันไปไล่เบาหวาน
130 บาทบอกคนแล้ว
รับต่อไปรับต่อไป
นี่ทางอีกนี่นี่ มันก็มีอีกนี่ ไปเรื่อยๆ อ้าว <laughs> ไปไป ลอตเตอรี่โอ้ เปียกฟองเปียกฟอง จด ไปนุ ถือของเนาะ
จักรยาน จักรยานส่งของ
เบียดเบียด ไปลูก ไปซื้อของก่อนครับมื้อนี้ ไปซื้อน้ำผลไม้
แก้วเลย
เอาแก้วอีแม่สู้ซื้อ
บ่ได้ซื้อแล้วแม่ใหญ่
โอ้ ทำเองก่อน
หรือมึงสิไปซื้อ
บ่ บ่
บ่ไปซื้อก็กลับ
เดี๋ยวก่อน ทำเองก่อน ทำเองย่างก่อนเมีย รถหลายสิมื้อเนาะแม่เนาะ
ของหลายเลือกซื้อ
โอ้ย โอ้ย
แก้วนะ
เอา อยากจะมาซื้อ
เนี่ย
ทำเองก่อน
ก็ได้หิวใช่กู ซื้อจากสองถุงอ่ะ
แก้วละ 10 บาทนะ
10 บาทอ่ะเออ
โอเค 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 ไป สองถุงครับ หนึ่งแก้วครับ อ่ะ โอเค ซื้อมาแล้วพี่น้อง ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้ว สองถุง กำลังสิฮอดย่างไปครับ <laughs> ไปได้ไหม เอา ถือไว้ก่อน กินท้า เมืองกว้างดีๆ คนนะ
<laughs>
คนหลายซุมื้อเป็นเนาะ โอ้ย คนเอามาซุมื้อซุมื้อน่ะ เต็ม คิว หลายโพดหลายนาย ตลาดมานี่ มานี่ มานี่ โอ้ โบกรถ หัวหน้าโบกรถ เดินทางปลอดภัยทุกคน มาก็มาไว ใจเย็นๆ เฮ้ย เนาะ
ไปลูกไป
ว่าไปดอกผมซื้อ
นั่งกับเรียกกับไฟ ไฟจากไฟ
มื้อนี้ปัจจุบันมื้อนี้โต
ร้อย
100 กว่าบาทว่าแล้ว คนเดียว
จานเดียวยังบ่อิ่ม
คนน่ะ
ผู้เดียวบอกจะซื้อ
แรงปั่นมันกล้าซื้อเนาะโต
ยังสิไปซื้อหวานอยู่ งบมันเกินราคาแล้วงบไป 100 เป็น 120 แล้ว
นี่ของคนหยอด แม่ซื้อหินให้ผมบ่แม่ หินก้อนเดียว หินอันเดียวผมซื้อบ่ ตลาดนำกันละ อ๋อ กินแต่แซ่บ อ้าว วันนี้ก็ต่อไปเรื่อยละ แล้วเจอกันใหม่ครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปใหม่ นะ เจอสนิทละ อย่าบอกว่า
เต็มตะกร้า
เดี๋ยวเต็มตะกร้า ตะกร้าน้อย มันไกลไง มันก็เลยเนาะ แต่คิดว่ากินเก่งครับ อาทิตย์บ้าจัดหนักเลยวันนี้ <laughs> เรียกเอาโลด <laughs> จักได้เงินสิพอเพียงบ่ คนก็เขาไม่บอกให้เขาอะล่ะ แต่ละมื้อ
เป็นอยู่เด้ คนขับรถ
อ่ะ ไปเฮามัน หมดแล้ววันนี้ โอ้โห มาเยอะมากๆ เลย น้ำกรดพี่น้องเอ้ย มันเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ สมัยแม่ค้าใช่ปะ พ่อค้าแม่ค้าใช่เนาะ คนน่ะเต็มงานพี่น้อง ร้านปุ๋ยกลับมาใหม่ สูตรใหม่มา สูตรเก่านี่ ตะกี้สมัยเก่าๆ เปลี่ยนงาน ห้ามใช้ของเกี่ยว เพิ่นว่า คือกระต่าย
บ่มีไผอยู่ ปูแป๊บนึง นี่มึงเอายี่ห้อไหน
เอายี่ห้อสีเหลือง
สีเหลืองไหนเหลือง
ฝาแดงนะ
อ๋อ อัครไทย
ครับ พูดอะเยอะแยะเลย ฮอดวัดแล้ว มันลากก่อนพี่น้องเอ้ยทุกคน
ได้เงินนำเขาแล้วบ่เอ้ยเนาะเห็นเพิ่นอยู่เด้
ขายไปละได้พอได้เงิน
เห็นเพิ่นอยู่ได้ห่างเทื่อเออเนาะว่า ตามถึงในเฟซนะ
อันครูบาอันป๊อกอันกดแชร์ไปเนาะ แชร์โดนแล้วเนาะ ครับ ก็ได้ 45 บาท นี่พี่น้องเอ้ย น้ำกรดโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเลยเออหนักจริงๆเลยสนุกจับ ไป นี่เดี๋ยวเลยไปเข้า เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายสนุก บ๊ายบายกัน ได้ ครับไปวัดเพื่อ เดินทางต่อ นี่เหรอ
เป็นพัน
ไปเข้าเดินทางไป นี่วัดน้ำแดง วัดน้ำแดงต้องมาปีน้อย งาม เข้ามา โอ้ แต่พ่อมี เขาขายไป มาดี นี่ สอง สาม ทางนี้ ตรงนี้ ได้ เนี่ย สวยๆเนี่ย ตามเสีย